ดีครับผมอยู่กับ บิ๊กบอส Modify เหมือนเดิมครับผม วันนี้อยู่กับ เคอา นะครับผมเป็น น่าจะเป็นบักดำเหมือนเดิมแหละแต่ว่าก็เป็นบักดำ ไม่รู้ว่าจะเป็นชื่ออะไรเนาะ อ่ะนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาเสริมอะไร เคอา นะครับผม เคอา นี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเพราะว่า ทำไปหลายอย่างแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็น พวกชุดทรงชุดสีนะครับผมใส่แล้วขึ้นทรงไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะถอดโครงออกมาทำสีนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมได้แฮนด์ cnc มานะครับผม กล่องเข้ามาได้บัตร เป็นแฮนด์ srx นะครับผม โอ้ย เดี๋ยวจะมาใส่กับ เคอา นะครับผม ตัวนี้แฮนด์ใส่ได้กับทุกรุ่นนะเพราะว่ามันมีปลอกมาให้นะครับผม ปลอกเป็นปลอกแฮนด์นะครับผมที่จะสวมกับแกนโช้คนะครับผมก็คือ มีทั้งปลอกลีโอนะครับปลอกลีโอปลอกทักซิโด แล้วก็เป็นปลอกที่เป็นปลอกโซนิกนะครับผมตัวนี้ผมใส่เป็น ชุด โช้คของโซนิกนะครับผมก็จะใส่เป็นของโซนิกนะครับผมแฮนด์ตัวนี้ก็ใส่ได้กับทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวก แดดเทน่า เคอา นะครับผมแต่ว่า แล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้เนาะ วันนี้นะครับผมเดี๋ยว ผมมาถอดแฮนด์ตัวนี้ออกก่อน ก็คือผมจะถอดแฮนด์หมอบตัวเดิมออกนะครับ แฮนด์หมอบตัวเดิมเนี่ยก็คือผมไม่ได้ใช้นะผมแค่ใส่ไว้เฉยๆนะครับ ใส่ไว้เวลาแบบว่าเข็นโครงนะครับผมมันจะได้ใช้บังคับเลี้ยวได้เนาะ มาดูวิธีการใส่นะครับผมวิธีการใส่ก็ง่ายๆเลย เนี่ย เขาจะมีปลอกกันสั่นมาให้มาใกล้ๆนี่เหรอ มาไทยเบิ่งนี่โอ้ยแต่กล้องก็ได้ นี่นะครับผมเป็นปลอกกันสั่น ไอ้ปลอก มันเห็นชัดบ่นี่ ก็คือเนี่ยผมจะ สวมปลอกลงไปนะครับผมแค่นี้เลย แล้วก็ ใส่แฮนด์ลงไปนะครับ ปั๊บ แบบนี้ เนี่ยนะครับผมแค่นี้เลยแล้วก็ ใช้หกเหลี่ยมนะครับผม หกเหลี่ยมขันเข้าไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งทรงแฮนด์แป๊บหนึ่งนะ มาไทยไก่ก็ได้ครับ แล้วก็ หลังจากที่ได้ทรงที่ผมต้องการนะผมก็จะล็อกไว้เลย เรียบร้อยครับผมการใส่แฮนด์มาดูทรงมันก็จะได้ประมาณนี้ นี่ ทรงนะครับผม เฮ้ยอีกแค่หน่อยวะ เดี๋ยวเราไปดู นะครับผม ท่าทางในการขับนะครับ หย่อนแสนหมด หย่อนวะ นี่ท่าทางในการขับนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอ้โหแพ็คโคตรเท่แพ็ค นี่นะครับก็จะได้ feel ประมาณนี้ เนี่ย ของเขา นี่มาดูใกล้ๆครับผม บัตรทานี้ มา นี่นะครับทรงแฮนด์เขา ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ผมว่าได้อยู่นะ โคตรจับ โหนะครับ นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พามาใส่แฮนด์ srx นะครับไม่ยากนะเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิว KR ให้ดูว่าทำอะไรไปบ้างงบอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวมาจดใส่กระดาษไปด้วยกันนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอเพียงแค่นี้ก่อนครับผม <laughs> พอเพียงแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ